สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้อาจารย์จะมาสอนการดาวน์โหลดแอป Google Classroom นะคะขั้นตอนแรกเราก็ไปที่ App Store หรือ Play Store ก่อนนะคะ จากนั้นก็ค้นหาคำว่า Google Classroom ได้เลยจ้า พอค้นหาเจอแล้วนะคะ เป็นที่เป็นรูปคนกรอบสีเหลืองๆนะคะ ให้ดาวกดดาวน์โหลดนะคะ พอดีตอนนั้นอาจารย์ดาวน์โหลดแล้วอาจารย์ก็ลบ ลบใหม่และดาวน์โหลดใหม่ให้ดูค่ะ ตัวค่าเวลาอาจารย์ก็เลยอัปเดต Google Drive ไว้ก่อน แล้วก็อัปเดตตัว Gmail ของอาจารย์ไว้ก่อนค่ะ ก็รอจนดาวน์โหลดเสร็จเนาะ ก็จะนานสักนิดนึง รอสักแป๊บหนึ่งจนแล้วแต่เน็ตตัวเองค่ะว่าจะเร็วขนาดไหนเนาะ
รอวันเธอมา รอ รอวันที่แฟนเธอหลับตา ถ้าเธอมีแฟนอยู่แล้วฉันก็พร้อมจะเป็นกิ๊ก เวลาที่เธอนั้นเหงาก็แค่เพียงเธอส่งซิก ฉันจะไปหาเธอ จะไปขอถึง
I can see you hurting. I've been through the same thing. Baby, don't you worry, I got you. I just wanna know you. Tell me all your secrets. Looking like you need it. I got you, you, you. I got you, I got you, I got you, you.
ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากดเปิดเข้าไปที่แอป Google Classroom ได้เลยค่ะ แล้วเราก็เริ่มต้นใช้งานจ้ะ อันนี้อาจารย์จะล็อกอินเป็นของครูนะคะ เข้ามาแล้วเราก็จะเจอกดอนุญาตก่อนนะคะ เราก็จะเจอหน้าที่อาจารย์สร้างไว้เลยค่ะ อันนี้จะเป็นของฝ่ายครูนะคะ ครูที่ทำการสร้างห้องไว้แล้ว เพื่อที่จะให้นักเรียนเข้า ต่อไปจะเป็นการเข้าของนักเรียนนะคะ อาจารย์สมัครของ Gmail นะ อาจารย์ไม่มีอีเมลของโรงเรียนนะคะ ขั้นตอนแรกอันนี้อาจารย์จะส่งห้องส่งตัวอย่างห้องให้ก่อนนะคะ เพื่อคัดลอกลิงก์ค่ะ อย่างเช่นมห้าทับสาม อันนี้ของสองทับสี่เนาะ เนื้อหามันก็จะมีนะ งานของชั้นเรียน ก็จะใส่ไว้ให้แล้วนะคะ Stream ก็คือหน้าต่างของห้อง อันนี้อาจารย์ไปที่ห้องชั้นเรียนค่ะ แล้วอาจารย์เข้าไปที่ หมู่นิว อันนี้คืออาจารย์งงอยู่นะคะ ว่าจะเข้าอะไรดี การเข้าร่วมชั้นเรียนเนาะ อาจารย์ไปที่ อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้เรายังไม่ได้เข้าก่อนเนาะ อาจารย์ต้องล็อกอินไปที่ของอีเมลที่เป็นครูก่อนค่ะ เพื่อที่จะคัดลอกเชิญลิงก์ คัดลอกรหัสให้นักเรียนกรอกนะคะ อันนี้ก็กดออกเนาะ กดออกจากระบบไปก่อนเนาะ ค่ะ อันนี้อย่างเช่นจะเข้าห้าทับสามนะคะ อาจารย์ก็กดไปที่ของห้าทับสาม ค่ะ อาจารย์ก็ไปที่ตัวเฟืองนะคะ ค่ะ ก็จะมีรูปคนมีอะไรให้ดู ว่าใครเข้ามาแล้วบ้าง ต่อไปอาจารย์ไปที่คำว่าชั้นเรียนค่ะ แล้วอาจารย์ไปที่จุดสามจุดค่ะ ไม่ใช่เข้าผิดอัน อ่าค่ะ พาไปที่ห้องค่ะ แล้วจากนั้นอาจารย์ก็ไปที่ตั้งค่าค่ะ มันก็จะมีให้คัดลอกรหัสชั้นเรียนค่ะ แล้วก็คัดลอก พอคัดลอกแล้วปุ๊บ แล้วก็ไปที่ของตัวนักเรียน อีเมลนักเรียนนะคะ ล็อกอินอีเมลนักเรียน ค่ะ จากนั้นเราก็ไปที่สามขีดค่ะ ก็ไม่ใช่ค่ะ ไปที่กดบวก ไปที่เข้าร่วมชั้นเรียน แล้วเราก็ใส่รหัสของชั้นเรียน แล้วกดวาง แล้วจากนั้นก็กดเข้าร่วมค่ะ เข้าร่วมเสร็จปุ๊บ เราก็จะเจอหน้าต่างของห้องมห้าทับสามค่ะ จะมีงานอย่างอื่น